แป้งขาพูดถึงงานวันนี้หน่อยแบบจัดใหญ่จัดเต็มมาก
ได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นงาน celebrate นะคะฉลองยอดขายเนาะอย่างที่งานก่อนเราจัดนะคะ ก็เป็นงานเปิดตัวเนาะวันนี้ก็ฉลองยอดขายตัวเซรั่มนะคะ ยิงหลอดของเราเนี่ยทะลุร้อยล้านแล้ว ใช่
ๆเห็นบอกว่าวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่ ก็วันนี้ก็มีเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัววิซีด้วยใช่ค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราจะมี สอง ตัวเนาะก็เป็นตัวคอลลาเจนที่น้องใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัววิซีก็คือน้องชาล็อตใช่ค่ะ
อืมอยากอยากให้ช่วยพูดถึงน้องชาล็อตสักนิดนึงพี่แป้งว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจแบบว่าเอาน้องชาล็อตมาเป็นพรีเซนเตอร์
อาชาลอตวัน
ใช่ ก็คือปกติเนี่ยเราก็สนับสนุนน้องทั้งสองคนนะคะเนาะก็อย่างเดี๋ยวหลังจากน้องอิงฟ้าเนี่ยกลับจากอินโดเนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่รอน้องอยู่แล้วใช่ค่ะ แต่คือตอนนี้ก็มีน้องชาล็อตนะคะเป็นตัววิซีนะคะ ตัววิซีตัวนี้นะคะก็คือเป็นวิตามินซีนะคะผสมไลโคปีนนะคะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ปกติวิตามินซีทั่วไปเนี่ยก็คือทานเป็นวิซีแต่ตัวนี้เรามีความพิเศษก็คือใส่ไลโคปีนที่ช่วยในเรื่องของผิวอมชมพูด้วยค่ะ
อ่ะชาล็อตค่ะวันนี้
มาร่วมงานกับคุณแป้งขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์เต็มตัว
ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกแบบเขาเรียกอะไรนะคนเดียวด้วยอ่ะยังไงรู้สึกไงบ้างคะ
เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวอันแรกค่ะ แล้วก็คือตอนแรกตื่นเต้นมากๆ
อืม
คือตื่นเต้นทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ว่าจะเป็นงานที่ต้องร้องเพลง เจอเพื่อนๆ เจองานใหญ่อลังการมากๆ แล้วก็ได้คุยกับพี่แป้งตลอดเรื่องแบบการเตรียมงานอะไรเงี้ยรู้ว่าแบบพี่แป้งตั้งใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ที่ได้แบบได้ร่วมงานกับพี่แป้งอีกค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราก็ร่วมงานด้วยเซรั่มไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นวิตซีแล้วก็น่าจะร่วมงานกันอีกยาวๆ
ในส่วนตัวของเราเราประทับใจในอะไรในตัวผลิตภัณฑ์สำหรับตัวนี้บ้างคะ
จริงๆ มันเป็นสิ่งที่หนูก็รับประทานเองอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวแบรนด์แล้วก็ตัวพี่แป้ง แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะแบบส่งต่อให้กับหลายๆ คน เป็นสิ่งที่ทุกคนเอาง่ายๆคือทุกคนเชื่อมั่นในตัวแบรนด์แล้วก็ตัวพี่แป้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสินค้าที่เราแบบเป็นรับเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ต้องหนึ่งคือต้องทานเองก่อน แล้วก็เห็นผลมั่นใจถึงจะยอมตกลง เพื่อที่ว่าทุกๆคนจะได้แบบว่ารับสิ่งดีๆไปด้วยกัน
อืมแล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์จะจัดจำหน่ายอะไรยังไงบ้างคะพี่แป้งคะ
ได้ค่ะ ก็มีจำหน่ายเร็วๆนี้นะคะเนาะก็รอติดตามทางที่เพจแล้วก็ Facebook ได้เลยค่ะ
อันนี้ตั้งเป้าว่าจะได้ยอดเท่าไหร่ยังไงบ้าง
โอ้ก็บอกเลยว่าถ้ามีน้องๆมิสแกรนด์เนี่ยคอยช่วยโปรโมทก็คือแบบทะลุเป้าแน่นอน
เออ
เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าถ้าครอบครัว Wink White เนี่ยคือได้แรงสนับสนุนนะคะในการโปรโมทแรงใจแรงเชียร์จาก เอฟ ซี แล้วก็น้องๆทุกคนอย่างน้องอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตเนี่ยก็คือทำงานเต็มที่มากน้องๆน่ารักมากค่ะ
อ่ะอิงฟ้าอวยพรน้องคนสนิทหน่อยสิเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกเป็นยังไงเออ
อ๋อเดี๋ยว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 ลองอวยพรนิดนึงอวยพรนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้าง
เอออวยพรน้องหน่อยสิ
ไม่แต่จริงๆเนาะเก่งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวเขาเองเขาก็แบบทานทานเองแล้วก็เห็นผลเองอะไรเงี้ยกว่าจะรับมาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวหนูเองหนูก็ได้ทานเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็อย่างที่บอกว่าเราเชื่อมั่นในในแบรนด์
เออ อืม
Wink White อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อมั่นว่าทั้งตัวน้องแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนอะไรเงี้ยก็จะผลักดันตัวสินค้าจริงๆตัวสินค้าขายได้ดีขายได้ตัวเขาเองอยู่แล้วใช่ค่ะก็เชื่อว่าน้องเขาเก่งแล้วก็สามารถที่จะผลักดันยอดต่างๆอะไรเงี้ยให้ไปได้แบบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นได้อยู่แล้ว
อืม อืมอยากให้อวยพรอะไรน้องหน่อยสิแบบอวยพรกับแบบว่าความสำเร็จของน้องในวันนี้สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกับผลิตภัณฑ์ด้วย
ก็เขาเก่งอยู่แล้วไม่รู้จะอวยพรอะไรเพราะอยู่ด้วยกันหลายงานอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ว่าจะเป็นแบบพรีเซนเตอร์คู่แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจด้วยที่เห็นเขาแบบเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งที่ได้แบบเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวก็ภูมิใจในฐานะแบบพี่สาวคนนึงอะไรเงี้ยที่เห็นเขาเติบโตแล้วก็ยังเชื่อว่าอนาคตเขาก็ยังไปได้อีกไกลได้อีกอะไรเงี้ยยังพัฒนาได้อีกไปเรื่อยๆเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่แล้ว
ให้ชาล็อตฝากหน่อยเนาะฝากฝากนิดนึง
ได้ค่ะ ก็ฝากแบรนด์ Wink White ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากวิซีให้แบบหลายๆคนได้ลองกันด้วยนะคะ วันนี้หลายคนมางานแล้วก็อยากให้ซื้อสักกล่องสองกล่องกลับบ้านไปลองแล้วเชื่อว่ากลับมาติดใจแน่นอน
อ่ะคุณแป้งฝากสักนิดนึงแล้วกันเปิดตัววัน
ฝากหน่อยค่ะ
ได้
นี้ยอดจองต้องถล่มทลาย
ใช่ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มางานเนาะแล้วก็คนที่ฟังอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะเนาะที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มอิงลอดนะคะ วิตามินซีแล้วก็หลายๆตัวเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ